เหตุการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่นะครับ หกเจ็ด ก็เลยพัดเด็กคนหนึ่งหลงเข้ามาอยู่บ้านผมนะครับ เด็กคนนี้ลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าหน้าเหมือนผมเลย มีการถือปืนมายิงด้วย เปิดตัวลูกสาวหน่อย เป็นยังไง อันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเนี่ย
หืม
เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย เป็นแม่หญิงหรือเป็นแม่ชาย
อะไรนะ
อันนี้เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเราอะ
ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง ชื่ออะไร ชื่ออะไร
คู่กัน
ผู้กัน กี่ขวบแล้ว ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ห้าขวบ
ห้าขวบ เรียนอยู่ชั้นไหน
หืมอยู่ชั้นสาม
อยู่ชั้นสาม ชั้นสามคืออะไรอะ ปสามเนี่ยเหรอ
อนุบาลสาม
อนุบาลสาม ห้าขวบอนุบาลสาม โอ้โห เราไม่รู้เรื่องเลย
สามทับห้า
ตอนนี้เพราะว่าบ้านคนอื่นน้ำเขาท่วมกัน แล้วก็ทำความสะอาดอยู่ บ้านผมข้างในเคลียร์แล้ว แต่ว่าข้างนอกเนี่ยเละ เดี๋ยวให้ดู นี่ดู เป็นไงฮะ ออกไปไม่ได้เลยตอนนี้ ใช่ ข้างในบ้านอยู่ได้ เดินไปข้างนอกไม่ได้เนาะ
ของใคร
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็กลับแล้วนะพรุ่งนี้ หน้าเหมือนกันไหมครับ หน้าเหมือนพ่อลูกไหมเข้มเหมือนกันเนี่ยเราเนี่ย ตากแดดบ่อยเหรอ
ยังไม่เหมือนกัน
ร้องเพลงไหมบ้างมีความสามารถพิเศษไหม
ไม่มี
ไม่มี เด็กที่ไหนอยู่มาอยู่บ้านเนี่ย ตอนนี้เต็มไปหมดเลย นะ เขากำลังทำความสะอาดแล้วก็ดูดน้ำกันอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำจากระดับ สองเมตร เหลือประมาณล้อจักรยาน ด้านหน้านะ ด้านหน้า ด้านหน้าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ แต่ว่าข้างในบ้านเคลียร์แล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์พังไปสามคัน รถยนต์พังไปหนึ่งคัน เฉพาะบ้านผมนะ บ้านหลังอื่นผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ก็ซื้อของมาให้แม่กินเนี่ย นั่งกินกับพื้นนะครับ ไม่มีพาหนะแล้ว ดูข้างหลังดู เตาแก๊ส แก๊สยังลอย แก๊สยังลอย โอเค ร้องเพลงให้พี่ฟังเพลงสิ
เราไม่ถึง
ร้องไม่เป็น ทำอะไรเป็นบ้างเราอ่ะ
หื
เดี๋ยวปี ปีหน้า
เล่นสลัม
ฮะ
เล่นสลัม
เล่นสลัม สลัมคือยังไงสลัม
อ้าวไม่รู้เหรอ
ไม่รู้จักสลัมไหม สแลมดังเหรอ
สลัมที่มันเล่นเล่นเล่นน่ะที่มันเป็นน้ำใช่ไหมแล้วก็ใส่กาวแล้วก็เนี่ยแล้วก็ทำเป็นสลัม
ปวดหัวเลยตอนนี้ ปวดหัวเลย นะฮะ ตลกหน้าตัวเองไหมตลกไหม อู้เมืองจ้างก่อนนี่เป็นคนเป็นคนคนที่ไหนเนี่ย คนเมืองก่อน
อืม
บอแมน
คนเทียม
ฮะ
<laughs> คนไทย คนไทยเจ้า
คนไทยเจ้า เรียบร้อยละ ซื้อ power bank มาครับมี power bank นะไฟฟ้าบ้านอื่นเขาติดกันหมดบ้านเรานี้พอคัดไฟขึ้นไฟช็อตดับ
อืม
นะครับนี่แหละนะฮะนี่คือ วิกฤตนะข้อดีของมีวิกฤตก็คือการเราจะได้เคลียร์ของออก พวกโต๊ะเก้าอี้ที่มันไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยเห็นไหมฮะ เพี้ยวให้หมดเนี่ยคนเขามาทำความสะอาดกันเต็มบ้านมุ้งลวด หนักเหมือนกัน
เน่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  อะไรละ
ยิ้มเสียยิ้มใหญ่เลยเสียยิ้มใหญ่เลย
อะไรละละละ อะไรละละละ
เจ๊เจ๊
อะไรละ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 
เจ๊อารมณ์ดีแล้วอารมณ์ดี
อะไรละละละผมตั้งเลย เอาผมตั้งเลย
แกอยู่หรอ
ไอ้กัดปากข้างล่างบุบเข้าไปนะ
เออ
ฮะกัดปากอ่ะกัดปากอ่ะกัดปากทำไมอ่ะเออ
อืม
กัดปากทำไมล่ะ โอ้หาวแล้วเว้ยปากน้อยหาวแล้วเว้ย หาวแล้วเว้ย
น่ารักนะเสีย
หาวแล้วเว้ย
น่ารักเหมือนทำอะไร
มันร้องเขาอุ้มไปทำไมแป๊บเดียวก็นะ อุ้มไปแป๊บเดียวก็กลับแล้ว
แก้มแดงนะนี่ก็ทาแก้มเนาะแก้มแดงใช่ไหมแก้มแดง แก้มแดงหืม แก้มแดงใช่ไหมเนี่ย หืม
จ้ะ
อืม
ตามไปละ
หันไปนู่นเลย
เป็นไงหน้าเหมือนกันไหมครับ
อีกแล้วอะไรเออเออ เออ
โอ้ อืม อืม
อืม
น่ารักจริงๆ โชว์พุงหน่อยโชว์พุงหน่อยนี่
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยวไปไหน
นี่เลย นี่เลย นะช่วงนี้หมูเด้งกำลังมา
เออ
ต้องเจอเราเนี่ยเนาะ
อืม
ต้องเจอน้องเจดีกว่า หืม
อืม
เออ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อืม
ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวปวดแขนแล้วอุ้มแป๊บเดียวเลย
อะไรอ่ะ
อันนี้กี่โลเนี่ยตัวเนี้ย
ห้าโล
ห้าโลเองโอ้ห้าโลบได้
ไม่ใช่ห้าเดือน
ฮะ
ห้าโล
ห้าเดือน
ห้าเดือนไม่ใช่ห้าโล
ห้าเดือนแต่ว่ากี่โลน้ำหนักกี่โล
อืมอืม
น้ำหนักน่าจะเกินห้าโลแล้วถ้าแม่ปวดแขนนะ
อันนี้ มันสิบกว่าเลย
จ้า
โต
จ้าเอ
โตมาหน้าก็ไม่ต่างกันหรอกเหมือนพี่แหละพี่ว่า
๋ เอ๊ะจ้าเอ
พี่ว่าน่าจะขี้เหร่เหมือนพี่แหละ
๋ เอ๊ะ
เหมือนกันเลย เอา
ในบ้านเราขึ้นถึงไหน
โอ้โห
เอาลูกถ่ายอย่างนี้
อันนี้อยู่ได้เป็นเดือนเลยครับเนี่ยน้ำเนี่ย
แจกคนที่
เราเราเรากระจายครับวันนี้ท่านลุงน้อยถ่ายให้ลุงหน่อย
ได้ครับ
เอาลุงอ่ะ
พร้อมไหมครับ
ไม่เอาน้ำพอก่อน ไม่เอา
แรกสุดเปิ้นถามว่าจะเอารถยนต์เข้าได้ก็อีบอกว่าหมอกรถสามล้อ